สวัสดีครับผมมิชิน Channel ครับผมวันนี้เราก็ อยู่กันที่หน้างาน คลองสามวานะครับผม มารายงานตัวในคลิปกับท่านผู้ชม เหมือนเช่นเคยนะครับผม เนี่ยครับหลังจาก ผมเอาก้อนน้ำหนัก ออกแล้วนะครับผมแล้วก็เดินเครื่อง ค้นมานะครับ รถแมคโครก็ ขุดตากดินให้แล้วนะครับผมตรงที่จมนะครับในส่วนของเมื่อวานนะครับ ผมก็ปูแผ่นแบบทีๆเลยนะครับเนี่ย ขยับ ขยับมาแปลงนี้ก่อนนะครับผมข้ามแปลงมา จากนั้นก็ตากดินไว้ก่อน เนี่ยครับผมขยับไล่กดมานะครับสวยๆครับผลงาน ต้นนี้ก็เชื่อมต่ออยู่นะครับ ขยับไปเรื่อยนะครับผม สุดแปลงนี้ก็เดี๋ยวกลับตัวนะครับ หมุนตัวกลับก็ เดี๋ยวให้เขากบดินไปเก็บนู่น ช่องนี้ก็เป็นช่องการทำงานเกี่ยวกับเครื่องจักรกับเสาเข็มล้วนๆนะครับผมเพราะว่าบริษัทที่ผมทำงานอยู่นั้น เป็นบริษัทผลิตและจำหน่ายเสาเข็มสำเร็จรูปมอกนะครับทุกขนาดทุกรูปแบบนะครับผม มีครบจบที่เดียวนะครับไม่ว่าจะ เครื่องตอกเครื่องกดระบบไฮดรอลิก ไม่เสียงดังไม่สะเทือนนะครับ แล้วก็บริษัทเดียวกันนะครับเครื่อง ก็ตอกอยู่นะครับ เก็บงานก็เนี่ยครับผมผมก็ได้รับมอบหมายเนี่ยครับเดินตรงไปนี่แหละครับ แต่เห็นว่า สองแปลงนะครับผมเนี่ย ให้ผมกดสามแปลงติดนี่แหละครับ เพราะว่า มันคล่อมไม่ได้นะครับผม เนี่ยครับ ข้อดีของเครื่องกดก็ ไม่สะเทือนไม่เสียงดังนะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งสามารถใช้ตรงท้ายเครื่องกดได้นะครับ เข้า ชิดเขตแดนก็ประมาณเก้าสิบเซนครับผมระยะปลอดภัยนะครับ อันนี้มันค่อมกลางไม่ได้นะครับผม ก็เลยต้องใช้ท้ายกดนะครับ พอยาวไปนู่นค่อมได้นะครับ จะให้เครื่องเล็กนั้นค่อมไปนะครับ สามแปลงนี่มันติดกำแพงนะครับผม ช่องสายอาชีพอาชีพนะครับผมยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับผม อีสานพัดถิ่นนะครับ คนอีสานมาหากินในเมืองนะครับผม ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะครับผม นักสู้กลางแดดนะครับผม ตากแดด เป็นชีวิตจิตใจนะครับ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยครับผมเอาไว้ เจอกันคลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลากันเพียงเท่านี้นะครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสวัสดีโชคดีครับ นึกถึงงานก่อสร้างเสาเข็มคุณภาพนึกถึงเรานะครับผม